แฟนพันธุ์แท้ Jongnoy19 เริ่ม
ว่าเพลงละน้องสาวอย่าทำเป็นบัตรซีพี่บ่าวมาซีข้าวพี่ซีให้น้องพี่
ซีเฮ้ยเธอแฮปซีแฮปแซบดีน้องมากับพี่พี่ซีทั้งวัน
ว่าเพลงละน้องสาวมาเดินตัวขาวๆอย่าทำเป็นลาวลาวพี่ควัดดองลาว ว่าเพลงละน้องสาว
เฉยมองตาเขา
วันนั่งลำอยู่ลาวไอ้น้องบ่าวของพี่ทุกผู้หญิงก็ลอบเว้ยมันน้องไปใหญ่ดีพี่ทำไม่ได้ลองกินยาสักที
ว่าเศร้านั้นสวยนักแต่ว่าพัวก็มี
คิดถึงบ้านจังไม่รู้รอบต่อใดหนังทอนให้ใจเฮือนแหลกฟ้าตอนนี้ลูกแน่จังตอนนี้ลูกเม็ดแรงยาเค้นภูเข้าและก็ทองหน้ายินเสียงนั่งลุงและก็โนราแกงส้มน้ำชุบที่ได้กินมา
ว่าเพื่อน้องสาว
พี่ไปเที่ยวกับหนูในโรงแรมสุดหรูถ้าพี่อยากกินหมูให้พี่มาเที่ยวกับหนูเราไปเที่ยวกันได้เพราะพี่มันรักคนง่าย
เพลงลงเลเปฮักสามารถฟังได้แล้วทุกช่องทาง อย่าลืมไปฟังกันด้วยนะคะ
กลางทะเล Yeah เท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  ส่ง bad boy อย่างผมจะไม่มีวันเพ